ไทยเลฟสเตชั่นสถานีเพื่อการเปลี่ยนระบอบขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเน่าๆของเจ้าไทยฟังการวิเคราะห์ขุดคุ้ยแทะแกะเก่าโดยท่านกูรูแห่งสำนักราชวังลุง sanamluang ในรูปแบบสนุกสนานเฮฮาแฝงด้วยสาระและความจริงดำเนินรายการโดยดีเจแยมมี่ เรื่องเน่าๆของเจ้าไทย
ค่ะกลับมาเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการเรื่องเน่าๆของเจ้าไทยนะคะก็ยังอยู่กับพวกเราสองคนนะคะแล้วก็ยัง ทักทายไปถึงช่อง Media Force รวมไปถึงช่อง Bamboo Network ด้วยนะคะแล้วก็Facebook Live นะคะที่อาจารย์หวานเขาได้บอกมานะคะก็ไม่ทราบว่าดูกันอยู่กี่คนแล้วก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่าช่องนี้ก็ยังคึกคืนอยู่ยิ่งหน้าซีบอกนี่โหเมามันกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะคะที่มารับฟังพวกเรา ค่ะก็ ช่วงที่สองนี่ก็อยากจะคุยกันในเรื่องของรัฐธรรมนูญนะคะฉบับทหารปราบโกงแต่ว่ายังอยากให้คุณลุงเนี่ยสรุปของช่วงที่หนึ่งก่อนนะคะก็คืออยากจะให้คุณลุงได้พูดเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักสู้นะคะเพื่อประชาธิปไตยอย่างพวกเราแบบเนี้ยก็คือ คุณลุงได้หลุดพูดมาว่าเฮ้ยมันไม่ต้องไปสู้แล้วคดี15คดีเนี่ย เปลี่ยนระบอบไปเลยเอาประธานาธิบดีไปเลยไม่ต้องไปสู้ไม่ต้องหนีไม่ต้องอะไรแล้วเนี่ยก็คือมันเป็นนัยยะบางอย่างที่มันดีมากคือมันใกล้เวลาเข้าสู่ช่วงการต่อสู้ของพวกเราแล้วใช่ไหมคือตรงเนี้ยยำทราบยำเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องการคำตอบนี้ที่รอคอยอยู่ คือมันเป็นไปได้ไหมที่ยิ่งลักษณ์สามารถพลิกเกมเนี่ย ใช้โอกาสตรงเนี้ยใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนระบอบไปเลยอะไรเงี้ยคุณลุง ว่าไง
สมัยที่ คุณทักษิณยังเป็นนายกอยู่ผมก็เคยฟังหลายๆครั้งที่ท่านพูดว่าวิกฤตคือโอกาส
ใช่ค่ะ
ทุกปัญหาย่อมมีทางออก ตอนคุณทักษิณมาแรกๆเศรษฐกิจที่หายหมดเลยเป็นหนี้ IMF ใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้หนี้ก่อนกำหนดมันก็พยายามบอกงูงี้ อะไรก็ไม่ดีสักอย่าง30 บาทตายทุกโรคอะไรก็ คือทักษิณเนี่ยทำให้ประชาชนเห็นว่า ประชาธิปไตยมันกินได้ เห็นว่าประชาธิปไตยมันมีผลต่อเศรษฐกิจ
อืม
และเขารู้สึกว่า มีคนมาช่วยเขาแล้ว
ค่ะ
แล้วทักษิณก็รู้สึกว่าต้องตอบแทนต้องรักประชาชน ผมว่าทักษิณจะดีไม่ดีก็แล้วแต่ทักษิณไม่เคยสั่งฆ่าประชาชนนะ
อืม
ไม่เคยให้ sniper ไปยิงประชาชน ไม่เคยสั่งยิงเสแดงหรือแม้แต่ยิงสนธิ
ค่ะ
ทักษิณไม่เคยทำขนาดนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันเกิดก็คือว่า คุณต้องคิดนอกกรอบ ผมถามคุณนะไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณทักษิณหรือคุณเป็นค่ายซีพีหรือคุณเป็นค่ายเบียร์ช้างเบียร์สิงห์ คุณเป็นปตท.คุณเป็นนายทุนชาติแลนด์เท้าคุณเป็นธรรมกาย คุณจะเป็นเสือเหลืองสลิมก็แล้วแต่ ผมถามคุณว่า ไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ประเทศนี้ ใครรับผิดชอบประเทศนี้ครับ คุณทักษิณเคยบอกว่าทำแบบ CEO ใช่ไหม
ค่ะ
คือเป็นเจ้าของประเทศ เคยบอกว่าให้ผู้ว่าเป็น CEO ทูตก็เป็น CEO ให้เป็นเจ้าของงานเป็นเจ้าภาพ มันเหมือนกับว่าประเทศนี้มันไม่มีเจ้าภาพไม่มีคนดูแล เหมือนลูกกำพร้า ไม่มีใครสนใจประเทศนี้ สิ่งที่ระบอบภูมิพลมันสร้างคือมันทำให้คนในเข็ดขยาดครับไม่คิดจะสู้
อืม
รู้สึกสู้ไปก็แพ้สู้ทำไม
ใช่ใช่
สู้ไปก็ตาย ทำดีแทบตายทำดีแต่ก็กลับเห็นเป็นร้าย
อืม
ทำดีแต่กลับไม่มีแผ่นดินจะอยู่
ใช่ค่ะ
ทำดีแล้วถูกถอนพาสปอร์ตถูกถอดยศเนี่ย ไอ้คนชั่วก็ได้ดีแล้วทุกวันมันยังไม่เลิกนะครับ คนที่คุณว่าดีเนี่ยอย่างหมอเลียบติดคุก
อืม
แล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็คงจะไม่รอดหรอก แล้วเขาก็บอกวิรุณเครืองามบอกว่านี่ลดราคาให้แล้วนะ
อือหือ
คุณยิ่งลักษณ์ต้องโดนเป็นแสนล้านน่ะ
แสนล้านปี
180,000 ล้านบาทอันนี้ลดให้แล้ว
อ๋อนึกว่าแสนล้านปีอย่างพวกเรา
กันเองกากีนั้น ลดเหลือแค่ 35,000 ล้าน แล้วก็เป็นเรื่องปกติครับ ผมถามคำหนึ่งประเทศนี้มันไม่มีเจ้าภาพใช่ไหม
ค่ะ
ประเทศนี้มันเหมือน เด็กกำพร้าเด็กถูกปล่อยเกาะ
อืม
ไม่มีคนสนใจเด็กข้างถนน
ลูกที่ถูกลืมอืม
ไม่มีแล้วครับต่างคนต่างตัวรอดต่างคนต่างกลัวระบอบ
อืม
ต่างคนต่างกลัวคสช.คสช.ก็กลัวกษัตริย์
ใช่
กษัตริย์ก็แอบใช้ทหารมาปล้นประชาชนแล้วทำเป็นตัวเองไม่รู้เรื่อง ไล่ทหารของกษัตริย์ก็เที่ยวจะมาปราบโกงเนี่ย ประเทศนี้นะครับอย่าลืมวิกฤตคือโอกาสมันมืดที่สุดแล้วเนี่ย มันได้พิสูจน์มาแล้วครับว่า70 ปีครองราชย์เนี่ยปลายรัชกาลเป็นยุคที่แย่ที่สุด
อืม
แล้วคุณจะไม่รับผิดชอบอนาคตประเทศนี้เหรอ ผมถามว่าแต่ละคนที่เป็นมหาเศรษฐีทุกวันนี้อายุ 50-60 70-80 ก็มี คุณจะอยู่กันอีกกี่ปีครับ แล้วคุณจะทิ้งอะไรให้ลูกหลานบ้าง ทิ้งมรดกแบบนี้ให้ลูกหลานเหรอ ประเทศนี้มันไม่มีหลักแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้น ถ้าคุณปล่อยไปอย่างนี้นะผมว่ามันหมด แล้วคุณคิดจะไม่อยู่ในประเทศนี้แล้วเหรอ เพราะฉะนั้นวิกฤตคือโอกาสครับ
ค่ะ
อย่าลืมคำนี้นะครับ ทุกอย่างมีทางออกเสมอ
ประชาชนพร้อมร่วมสู้
แต่ผมไม่ได้หมายความให้คุณไปเจรจาเพราะเจรจาไม่ได้ทุกวันนี้เขาไม่ได้เจรจากับคุณนะครับ
ไอ้ตรงเนี้ยแยมอยากให้คุณลุงพูด
ไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือเป็นลูกเนี่ยลูกยิ่งไม่เจรจาใหญ่เลย ผมถามว่ามันลดลงไหมทุกวันนี้วันนี้ก็ประกาศใช้มาตรา44ปลดย้ายอีกแล้ว
เจรจาไม่ได้ ค่ะ
มันปลดย้ายใคร มันปลดย้ายฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหมดครับ มันเอาคนที่ชั่วที่สุดตำรวจที่เลวระยำบัดซบที่สุด ให้ได้ดีที่สุด มันเอาพวกที่โกงที่สุดให้ได้ดีที่สุดนะครับ ผมถามคุณว่าประเทศนี้จะมีใครโกงมากไปกว่ากษัตริย์กับทหารมีไหม ประเทศนี้จะมีใครเล่นการเมืองมากกว่ากษัตริย์มากกว่าทหารมีไหมครับ ทหารคุมรัฐบาลมากี่ปีกี่ยุค กษัตริย์คุมทหารมากี่ปีคุมศาลมากี่ปี ใครล่ะครับที่เล่นการเมืองผูกขาดการเมืองใครล่ะครับที่โกงประเทศนี้ กินประเทศนี้
อืม
จะมีใครโกงประเทศนี้มากกว่าทหารมีไหม
โอ้
มึงจะมาปราบอะไร
<laughs> ฉบับปราบโกง ปราบโกงปราบโกง
ไอ้ทุกวันนี้ที่เห็นเนี่ยมันเป็นตัวอย่างซึ่งไม่อยากจะพูดนะครับ เมียไอ้ปีชาน้องประยุทธ์หรือใครตัวใครหรือประยุทธ์เองหรือใครตัวใครเนี่ยนะ
อืมทั้งเครือญาติเลยค่ะ
มันโกงเพื่ออะไรครับอาชีพโกงของมันเนี่ยมันโกงเอาเงินไปซื้ออาวุธ
อืม
เอาเงินไปเสริมเผด็จการนะ นักการเมืองจะดีจะชั่วมันก็แค่มาหาเสียงเอาความนิยม ไอ้พวกนี้โกงเพื่อมาปราบประชาชนอีกทีมันโกงสองต่อ กษัตริย์ก็โกงครับไม่ได้ทำอะไรให้ดีเลย กษัตริย์สร้างอะไร กษัตริย์เสริมระบอบกษัตริย์ แม้แต่ที่ไอ้มันปั้นอุทยานราชภัฏมันก็คือเสริมระบอบกษัตริย์ มันเสริมประชาธิปไตยตรงไหน
อืม อืมใช่ใช่
มันทำลายประชาธิปไตยทุกวันเลยนะครับวันนี้ก็ปราบโกงซื้อเสียงขายเสียงปราบโกงปราบโกงใครซื้อเสียงเนี่ย ตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต แล้วพอมึงยึดอำนาจกฎหมายมียึดอำนาจนี่ต้องโดนประหารใช่ไหม
ใช่
มาตรา113อย่างน้อยที่สุดตลอดชีวิต แต่มึงกลับยกย่องเป็นราชาธิปัตย์แล้วกฎหมายคุ้มครองพวกมึงเองอ่ะ
อืม
มึงจะอยู่กันยังไงนี่กูถาม ไอ้จริงที่เขาเล่นตามกฎกติกามึงไม่ให้เขาเล่น มึงอาจจะตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์แล้วบอกรอเลือกตั้งรอเลือกตั้ง
ใช่
รอเลือกตั้งซึ่งไม่มีความหมายเลยครับยิ่งแต่ละวันน้อยลงน้อยลง แล้วมึงเอาใครก็ไม่รู้นะ มันบอกยิ่งลักษณ์นี่ต้องชดใช้เงินมาคิดราคากันเองนะคิดแค่ 20% 35,000 ล้านเนี่ย
ล้มละลายได้เลยเนี่ย
ไม่ใช่ลบหรอกผมถามคุณนะ ผิดอะไรยิ่งลักษณ์ไม่ได้ทุจริตนะ ผิดเพราะปปช.มันมาเตือนครับ
อืม
แล้วยิ่งลักษณ์ไม่หยุดกูถามว่าจะหยุดได้ยังไงปปช.มึงเป็นใครมึงมาจากไหน
อืม
พวกมึงมาจากไหน
อืม
มึงเลือกคนที่เป็นศัตรูกับรัฐบาลอย่างชัดแจ้งศัตรูกับประชาธิปไตยอย่างชัดเจน มึงเลือกแต่ละคนก้าวลงใครต่อใครที่มึงเลือกมานี่นะ แต่ละตัวนี่นะเป็นเผด็จการ 100% รับใช้พวกมึงเพื่อมาทำลายรัฐบาลที่ประชาชนเขาเลือก
ค่ะ
ไอ้พวกนี้นะมันมาเตือนให้รัฐบาลหยุดรัฐบาลจะหยุดเลย ถ้ามึงหยุดก็พังจริงไหม
จริง
มึงหยุดมันก็โดนด่าว่าสัญญาแล้วไม่ทำ มึงไม่ทำมันก็ความผิดมึงบอกว่าเตือนแล้วไม่ฟังแล้วทำไมกูต้องฟังมึงมึงเป็นใคร นโยบายมันต้องตัดสินที่ประชาชนไม่ใช่พวกมึง
อืม
มึงจะมีอำนาจมากกว่าประชาชน10 กว่าล้าน20 ล้านที่เขาเลือกหรอวะ จะเลือกไปทำไมถ้าต้องฟังมึงอ่ะ มันแปลกมั้ยล่ะผิดเพราะไม่ฟัง แล้วมึงเป็นใคร มึงเป็นศัตรู ไม่ใช่ศัตรูกับยิ่งลักษณ์นะ มึงเป็นศัตรูกับระบอบประชาธิปไตยแท้ๆเลยนะ
ศัตรูของประชาชนด้วย
แล้วศาลมึงแต่ละตัวก็เป็นศัตรูกับระบอบประชาธิปไตยทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบรรดานักกฎหมายพรรคเพื่อไทยมึงเลิกได้แล้ว
อืม
อย่าซื้อเวลาครับให้ดำเนินการตามกฎหมายปกติไม่ปกติ ปกติของประเทศนี้คืออะไรครับคือความผิดปกติความวิปริต มึงจะใช้มาตรา 4หรือไม่ใช้ก็เท่ากันแล้วครับ เท่ากัน เพราะฉะนั้นนะครับอย่าไปสู้ในเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ครับเสียเวลา คุณจะทำอะไรก็ทำไปนะครับวิกฤตคือโอกาส เป็นโอกาสที่คุณจะได้ล้างระบอบนี้สักทีเป็นโอกาสที่คุณจะได้กู้ศักดิ์ศรีของคุณและกู้ศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งประเทศทั้งโลก ถ้าคุณล้างระบอบบัดซบที่ลงเมื่อไหร่นะ ไม่ใช่คุณกู้ศักดิ์ศรีให้ชินวัตรอย่างเดียวคุณกู้ศักดิ์ศรีให้คนไทยทั้งประเทศนะครับ และคนในภูมิภาคนี้ทุกประเทศด้วยผมบอกคุณ
อืม
เขากำลังรอครับ จะสู้มาอะไรคุณบอกแล้วกันนะ
อืม
ผมว่าทุกประเทศเขาพูดกับคุณเนี่ย
อืมเขาก็รออยู่เนี่ย
เขาไปเก็บว่าเราประเทศไทยมันเป็นจระเข้ขวางคลอง ไอ้ระบอบภูมิพลเนี่ย ประเทศไทยกำลังไปได้ด้วยดีครับ
อืม
มันบอกมันไม่อยากเป็นเสือตัวที่5มันอยากจะเป็นเห็บหมาตัวที่7เลย มันประหลาดจริงๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องน่ากลัวถือว่าเป็นโอกาสนะ
ใช่
โอกาสมันมาแล้วครับคุณจะเป็นมหาวีรบุรุษหรือไม่นะ แต่ละคนเนี่ย ทำไมคนจีนเขานับถือซุนยัตเซน เพราะซุนยัตเซนเป็นคนเป็นบิดาประเทศจีนนะเป็นคนเปลี่ยนระบอบ จากราชวงศ์เมนจูเนี่ยเป็นสาธารณรัฐครับ
อืม สุดยอด
ประเทศไทยมันเลยเวลานั้นซุนยัตเซนเขาเปลี่ยนไปตั้งกี่ปีแล้ว เป็น100 ปีแล้วมั้ง เขาเปลี่ยนมานานแล้วแต่คุณยังไม่เปลี่ยนกันสักทีเนี่ยคืออะไร
ดึงเวลา ให้ช้านาน
มันเลยเวลาแล้วครับเพราะนั้นประเทศนี้ต้องเป็นสาธารณรัฐคือต้องเป็นของประชาชน หมดเวลาของพวกเอกษัตริย์ขี้ช่อ ผมถามว่าคุณจะไปเดือดร้อนคุณจะไป คุณถืออะไรคุณกลัวอะไร คนที่คุณกลัวที่สุดทุกวันนี้มันไม่โผล่หัวแล้ว มันเหลือแต่คนชั่ว ที่จะขึ้นครองราชย์ ไอ้คนงี่เง่าไอ้คนที่รอจังหวะ จะเอาไว้ทำไม ถ้าช่วงนี้คุณไม่เปลี่ยนไม่ล้างให้หมดนะ คุณจะทำผิดกว่าคณะราษฎรอีก
ใช่อันนี้เห็นด้วยค่ะ
คณะราษฎรเขาเปลี่ยนแปลง84 ปีก่อนมันยังไม่บัดซบขนาดนี้นะครั้งนี้มันบัดซบจริงๆ
บัดซบที่สุด
มึงอายบรรพชนเขาไหมล่ะฮะ
อืม
ขนาดริบหรี่ริบหรี่ขนาดกบฏหมอเหลงเนี่ย ร้อยเท่าไหร่ปี104 ปีก่อนนะกบฏหมอเหลงอ่ะเขายังสู้เลย
ค่ะ
84 ปีก่อนเขาก็สู้ครับ แต่คุณทำให้ดีกว่านั้นอีกหน่อยคือล้างมันไปนะ เอาสารัฐ ผมก็พูดคำเดียวครับ ถ้าคุณยืนหยัดตรงนี้ติดกระดุมเม็ดนี้ถูกนะ คุณตั้งหลักตรงนี้ให้มันถูกนะ คุณจะได้ทั้งหมดกลับคืนมา คุณจะได้อนาคตลูกหลานกลับคืนมา คุณจะได้ชีวิตความอยู่ของประชาชนทั้งหมดกลับคืนมา คุณจะกำจัดต้นตอความชั่วช้าสารเลวทั้งหมดในประเทศนี้ ล้างมันให้หมด ให้ประเทศนี้มันมีหลัก ว่าอะไรถูกอะไรผิด
อืม
อะไรเป็นกฎหมายอะไรความเป็นธรรม ถ้าประเทศนี้หากฎหมายไม่ได้หาความเป็นธรรมไม่ได้นะ มันไม่ใช่ประเทศครับ มันเป็นแดนมิกสัญญีเป็นนรกแล้ว
อืม
ไม่ใช่ Land of Smile ครับมันคือดินแดนความตาย สู้ก็ตายไม่สู้ก็ตายครับคุณเลือกเอาแล้วกัน
อืมชัดเจนมากค่ะคุณลุง
ผมว่าสู้นะไม่มีทางตายหรอกไอ้ไม่สู้นี่จะต้องตายแน่ๆอย่าคิดว่าจะรอดโดยไม่สู้นะไม่มีทางหรอก
ตายทั้งเป็น ก็มีมวลชนกลุ่มหนึ่งอ่ะ
ทุกวันนี้มันเป็นเวลาเหมาะที่สุดที่คุณจะสู้
อืมใช่ใช่
ถ้าคนไม่สู้ครั้งนี้นะ ไม่รู้อีกเมื่อไหร่มันจะมา
นั่นน่ะสิ ก็มวลชนกลุ่มหนึ่งเขาก็ยังประเมินกันว่า ถ้ายิ่งลักษณ์ถ้านปชนะคะถ้าเพื่อไทยไม่ออกมาสู้ตอนเนี้ยในวิกฤตที่มันควรจะเป็นโอกาสตอนเนี้ย คือทั้งหมดทั้งมวลกลายเป็นแค่การแสดงละครเท่านั้น
ที่สำคัญอย่าสู้ผิดเป้า
อืม
ตีตะปูที่หัวนะครับอย่าไปตีเล่นให้มันงอเล่น
อืม
ทำอะไรให้มันเด็ดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจะไปลิดเฉพาะกิ่งใบเดี๋ยวมันก็แตกมาอีก ต้องถอนโคนมาเลยครับ
ค่ะ
ขุดรากถอนโคนภาษาไทยง่ายๆนะ
ง่ายๆเข้าใจง่าย
ต้องเด็ดขาดมันเด็ดขาดกับเราเราไม่เด็ดขาดกับมันเด็ดขาดมากี่ปี2 ปีมานี้นะมันพูดถึง20 ปีแล้ว
เด็ดขาดในคดีที่ปัญญาอ่อนมากอ่ะยังต้องยอมมันอีกเหรอ
ทุกวันนี้นะมันจะพูดถึง20 ปีไหนทีแรกบอกว่ายึดอำนาจปีใช่ไหม
ใช่ใช่
อยู่ 2 ปียังไม่มีทางไปปี6ยังไม่เรียบร้อยรถมองรถแบบ
อืม
มันหมดเวลาแล้วครับศัตรูมันรอเราไปกระทืบมันเท่านั้นเอง ประชาชน ทั้งโลกนี้ทั้งภูมิภาคนี้รอคนไทย
อืม
คุณทักษิณไม่ต้องรอประชาชนหรอกประชาชนก็ไม่ต้องรอคุณทักษิณ นะใครพร้อมออกมาเลย
ค่ะ อืม
ผมว่ามีคนจะร่วมด้วยช่วยกันน่ะ
ค่ะ
แต่ลุมกระทืบมันเอง
มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วล่ะเออ
มัน
มีแน่นอน
จนถึงเวลาถ้าคุณยังไม่เตรียมพร้อมเตรียมให้พร้อมครับวันนี้พรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้า
อืม
เตรียมให้พร้อม นะ แล้วก็ดูว่า ถ้ามันยังอยู่เราก็ไม่ใช่คนนะพูดง่ายๆอย่าไปรอว่า
อือหือ โห
19แกนนำให้เพิ่มพยาน8 ปาก
โอ้พอเถอะ
คุณอย่าเลอะเทอะ ผมเห็นแต่ละครั้งผมรำคาญจริงว่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ยังก็ว่างั้นแหละ
หมาป่ากับลูกแกะไอ้ลูกแกะก็ประเภทอ้างนั่นอ้างนี่กูไม่ทำน้ำขุ่นนะมึงอยู่
อืมอืมอะไรกันน่ะดึงเวลากันมากมายขนาดนี้
อ้างไปทำไม คือมันเรื่องของเรื่องนะมันมีทางเดียวคือล้มมันให้หมดจบ
อืม
ล้มมันให้หมดคืนความเป็นธรรมกลับมา ว่ากันตามกฎหมายครับถูกผิด ไม่ต้องเอามันมา ประหารชีวิตไม่จำเป็นนะดูเป็นลายๆ
ใช่
คุณชนะมันก็หนีกันหมดแล้วล่ะพวกนี้
<laughs> ไปอยู่เกาะตะลุเตา
มันหนีไปหมดแล้วครับมันไม่อยู่หรอก
เออ
เพราะพวกนี้นะมันกลัว
อืม
ก็เตรียมไว้อย่างหนึ่งอย่าให้มันหนีอย่างน้อยๆก็ยึดทรัพย์มันให้หมด ให้มันไปแต่ตัวแล้ว
อืม
มันจะได้เศรษฐกิจพอเพียงบ้าง
ค่ะแต่อย่างเสื้อเหลืองบางคนเนี่ยเขากลัวว่าถ้าเปลี่ยนมาปุ๊บทักษิณกลับมาปุ๊บเนี่ยจะยึดครองสำนักงานทรัพย์สินเป็นประธานสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยมันจริงไหมเรื่องเนี้ยข่าวลือมันมีมาไงเข้าหู
คือมันอย่างนี้นะครับ พวกไอ้สลิ่มเสื้อเหลืองบางคนหรือพวกเจ้ามันพยายามบอกว่า ทรัพย์สินของกษัตริย์มันเป็นของแผ่นดินก็ทำตามที่มันบอกยึดเป็นของแผ่นดินจบ
อืม ค่ะ
ก็หมดเป็นของแผ่นดินแน่
อือฮึ
ถ้าเพียงของแผ่นดินทำให้ไม่เสียภาษี
เออ
มันบอกว่าเป็นหน่วยงานพิเศษ
<laughs> เอาอย่าอ้างอีกอะ
ในเตียงสิริขันธ์บอกว่าทรัพย์สินมีอยู่สองประเภทนะ
ค่ะ
ของส่วนกลางคือของแผ่นดินหรือของรัฐ กับของส่วนตัวมีสองอย่างไม่มีพิเศษครับ
อืม
ไม่มีของเทวดามีไหมฮะ
ไม่มี
ไม่ใช่ของประชาชนไม่ใช่ของเอกชนไม่ใช่ของรัฐแต่เป็นของเทวดา
เทวดาอะไรหรอก
มีไหม
ไม่มีค่ะเทวดาไม่มีหรอก
ทรัพย์สินของกษัตริย์คือของเทวดาครับ ไม่ต้องเสียภาษี
อืม
เดี๋ยวเทวดาจะโกรธเอาแล้วเราจะอยู่กันไม่ได้
ทุกวันนี้ก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปกลัวแล้วว่าทักษิณจะยึดนะเพราะว่ามันก็คือเราโอนคือคุณไม่ต้องกลัวเรามันหนีไปหมดแล้วมันทุกวันนี้คุณคอยตามจับให้ดีก็แล้วกัน
อืมอืม
ใครอยู่ใกล้ๆก็คอยจดเบอร์จดว่ามันเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนนะ แล้วถึงเวลาก็คือล็อกให้ได้มากที่สุด
อืม
แล้วคุณจะได้โรงเรียนโรงพยาบาลงบประมาณเยอะเผลอๆรถไฟเนี่ยคุณไม่ต้องใช้งบเลย
อืม
นะเอาเงินเจ้าเนี่ยมาทำ
อืม
เพราะว่ามันคงเอาติดตัวไปเยอะเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหม
ค่ะ
ก็ให้มันไปคนละเท่าไหร่ล้าน2 ล้าน 50,000ไปทำสิพอเพียงมึงให้เงินชาวบ้านเท่าไหร่
เศรษฐกิจพอเพียงเหรอ
<laughs> ก็มึงพอเพียงยาสีฟันหลอดหนึ่งใช้ตั้งนานบีบแล้วบีบอีกแค่
มันยึดได้แค่อสังหาริมทรัพย์อะ
รองเท้ามันก็ป่าแล้วป่าอีกเนี่ย
อสังหาริมทรัพย์
ฮะ
เขาบอกว่ายึดได้แค่อสังหาริมทรัพย์อะ
ใครบอก
พี่ไทกิ
คุณก็ล็อกให้ดี
เออพี่ No Way Out
มันไปทางไหนคุณก็อยู่บนเครื่องบินก็ล็อกแม่งเลย
อืม
แล้วก็ประกาศไปเลยครับ ประกาศ คณะ ปฏิวัติประชาชนฉบับที่1
อือฮึ
ขอประกาศให้ทราบว่า ประเทศไทย ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุขมาจากการเลือกตั้งมีวาระมีการตรวจสอบ
ค่ะ
ข้อที่2ให้ยึดทรัพย์สินทั้งหมดที่ได้มาโดยไม่ชอบของระบอบกษัตริย์ องคมนตรี และเหล่าสมุนบริวาร ผู้ใดชี้ช่อง หรือ ทำการจับกุม แจ้งที่อยู่ที่ซ่อนได้ จะให้รางวัล 20% โดยไม่หักค่าใช้จ่ายว่าไปนู่นนะ
ก็คุ้มนะ 20%เดี๋ยวเครื่องคิดเลขแป๊บ
โอ้โหรับรอง ผมเอาไปคนแรกเลย
<laughs>
รางวัลนั้นจับปปง.
อืม
จับพวกค้ายายังไงจับเจ้าอย่างนั้นให้ใครก็ได้ครับ กรณีที่เจ้าหน้าที่ไปจับหลายคนให้เฉลี่ยกัน
นี
ตามความรับผิดชอบ
่ อือฮะ
ถ้าตกลงไม่ได้ก็โอไปแปะเลย
<laughs>
ฮะ
เหมือนขยายผลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมอ่า
เรื่อยๆคุณให้รางวัลเนี่ยนะรับรอง คุณก็ถือว่ากระจายรายได้ไงนะรับรองว่ามีประเภทว่า
เชะโดะเลยอืม
คือบรรดาแฟนพันธุ์แท้สมศักดิ์เกียมนะก็จะมาหาจับ
เอาแยะ <laughs> อาจารย์สมศักดิ์อีกแล้ว
หาจับว่าไปซ่อนไว้ตรงสมมติเนี่ย
อ่า
ผมสมมติไอ้นี่ผมยกย่องที่ยังมันไม่รู้เรื่องหรอก
เอา
ซ่อนไว้ตรงไหนบัญชีเบอร์อะไรมันจะรู้อ่ะผมเองผมยังไม่รู้เลย
ใช่ใช่
<laughs> มันเองผมยังลืมเลย
<laughs>
ฮะ ก็ไปตามจับตามล่าครับ
ค่ะ
มันไม่ยากหรอก
อืม
เพราะฉะนั้นปัญหาสำคัญคือเรื่องของอำนาจ อย่าไปคุยเรื่องอื่นนะมันเสียเวลา
ใช่
คุยเรื่องเดียวก็เรื่องอำนาจคุณไม่มีอำนาจทำอะไรก็ผิด มันเป็นคนตัดสินมันคุมทหารมันคุมศาลมันคุมสื่อมันคุมทุกอย่างเนี่ย แล้วจะไปสู้อะไรกับมัน คุณพูดไงก็ผิด คุณไม่ได้ผิดนะ ดิฉันทุจริตตรงไหนดิฉันไม่ได้เงินไม่ได้บาทเดียวใช่คุณทุจริตแต่คุณละเลย
อืมอืมอืม น่ะ
เขาบอกให้คุณเลิกคุณไม่เลิกดิฉันเลิกได้ยังไงแต่ดิฉัน แถลงนโยบาย
คุณลุงต้องรับบทเป็นคุณปูเฮ้ยอย่าหญิงถั่วสิคะ
ชิบหาย ฮะ
ต้องแยกระหว่างคุณปูกับหญิงถั่วนี่เสียงมันเหมือนกันเลยนะ
เดี๋ยวคนดูหาว่าไม่ให้ความเป็นธรรม
อ๋อเหรอ
เวลาภาคคุณปูมาภาคนางเอกอ่ะ ดิฉันเอานางเอกก็ได้ว่า
เออเอาเสียงสวยๆหน่อยเสียงสวยๆหน่อย
ดิฉันได้ประกาศเป็นนโยบายไปแล้วนะคะ
อืม
ถ้าดิฉันไม่ปฏิบัติมันก็ผิดนโยบายที่ได้แถลงต่อสภา ถ้าไม่เห็นด้วยสภาทำไมไม่คัดค้านล่ะคะ ท่านไปศึกษากฎหมายดูสิคะ รัฐบาลก่อนจะมาเป็นรัฐบาล ตอนเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ย ดิฉันก็ประกาศชัดเจนว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยจะจำนำข้าว นะธรรมดา 15,000 หอมมะลิ 20,000 ค่าแรงขั้นต่ำจบปริญญาตรีได้ 15,000 ใช่ไหมคะ ค่าแรงขั้นต่ำได้300 บาทถ้าจบปริญญาตรีเงินเดือน 15,000
เสียงเหมือนมากเลยค่ะ
และดิฉันทำทุกอย่าง คนเขาเลือกดิฉันมาที่ดิฉันไม่ทำดิฉันก็หักหลังประชาชนเหมือนภูมิพลใช่ไหมคะ
อ๋อ
ภูมิพลบอกจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมแล้วทำไมเสือกทำรัฐประหารล่ะคะอันนี้ไม่ใช่ยิ่งลักษณ์นะครับ อันนี้ยิ่งเกลียดนะพี่ลักษณ์ขอโทษขอโทษขอโทษคุณยิ่งลักษณ์นะ
ยิ่งเกลียดจ้า อ่า
เดี๋ยวจะติดคุกไปด้วยเขาคงรู้นะ
อืม
ดิฉันไม่ได้หักหลังประชาชนแบบภูมิพลนะคะ แบบคสช.นะคะที่พูดอย่างทำอย่างดิฉันพูดดิฉันทำ เพราะดิฉันรับผิดชอบ
ไทยเรฟสเตชันสถานีเพื่อการเปลี่ยนระบอบ
ฉันว่าดีดีดี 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 ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่สุดเพื่อคนไทยมาช้านานร่วมกับทอทหารปราบปรามเข็นฆ่าคนไทยพรรคไทยถนอมไทยเราขอประกาศให้เลิกใช้ตัวอักษรยอยักษ์และทอทหารจันไร ทรชนอย่างทรชนทั้งหลายกดหัวคนไทยเอาไว้ใต้ตีนของมันเราทุกคนจงออกมารวมพลังต่อต้านพวกมันและคนลบมันลง ฉันว่าดีดีดี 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 ฉันว่าดีดีดี